มีจักตัวมื้อนี่น้องเมย์
มีตัวหนึ่งครับ
มีตัวหนึ่งเป็นแม่สาว
ครับ
ส.ศิริชัยฟาร์ม บริการขนส่งงัวควายทั่วประเทศ ประสบการณ์การขนส่งงัวควายมากกว่า 3 ปี บริการพี่น้องแบบ VIP เลย รวดเร็วทันใจ แถมยังมีบริการเก็บเงินปลายทาง โอนเงินให้พี่น้องทันที สนใจใช้บริการเบอร์โทรศัพท์ 099-157-7201 และ 062-584-6977 รับรองบ่ผิดหวังพี่น้องเอ้ย
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชนัฐปภาฟาร์ม มื้อนี้สิพาพี่น้องมาเปิดราคาควายคือเก่าแล้วครับ อย่าลืมกดติดตามเพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปดีๆ ราคาควายถึกๆ ไปเบิ่งกันเลยครับ สวัสดีครับ ครับ มื้อนี้เฮาอยู่กับผู้ใดเงะ บอกพี่น้องแหน่
คอกควายกนกวรรณควายงามครับ
คอกควายกนกพรควายงามเนาะ ผู้จับชื่อว่าจังใด
ชื่อน้องเมย์ครับ
ชื่อน้องเมย์เนาะ น้องเมย์ตัวแท้ติมื้อนี้
ครับ
มีจักตัวมื้อนี้น้องเมย์
มีตัวหนึ่งครับ
มีตัวหนึ่งเป็นแม่สาว
ครับ
สูงเท่าใดน้องเมย์
สูง 136 ครับ
สูง 136 โอ้ ลำตัวเราดี หางลาม
บวกลบเซนหนึ่งเหรอครับ
ผมสีเต้าครบ หางลามดีๆ เนาะ หางบ่ดอกเนาะ
ครับ รับประกันครับ
ตอนนี้โคมโตกับ
หงส์สยาม
หงส์สยาม
ของพ่อวีครับ
ตั้งแต่วันที่เท่าใดก่อน
วันที่ 1 ครับ
วันที่ 1
ครับ
ใกล้สิฮอดรอบไปนี่ ใกล้แล้วตัวนี้ มื้อนี้วันที่เท่าใด
30
ตั้งแต่วันที่ 1 ผ่านรอบแล้วตัวนี้
ผ่านแล้วครับ
ผ่านรอบ มีแต่รอบที่ 2 สงคือบ่
มันก็นิ่งๆ อยู่เลยครับ
แต่ว่าน่าจะบ่มีปัญหาเนาะ ครับ โคมโต
เพราะว่าโคมโตครับ
ถ้าขอเพิ่มเติมในไลน์ก็ได้
ครับ อันนี้เป็นเอกสารจากพ่อวี โคมโตวันที่ 1 กันยา ที่ 1 20 มื้อนี้วันที่ก็อีกบ่กี่มื้อก็เป็นรอบที่ 2
ครับ
แข้งขาดี หน้าสวย สาวท้อง ก็แม่นท้องกับท้องแรกเนาะ
ครับ ท้องแรกครับ
สิเปิดราคาไว้เท่าใดน้องเมย์
เปิดไว้อัน 105,000ครับ
100,000กับอีก 5,000เนาะ
ครับ
ครับ อ่างใหญ่ได้ควายตัวนี้พี่น้อง
ผู้เฒ่าเพิ่นก็ว่าอันสายเก้าเจริญเหรอครับ
ลูกเก้าเจริญนะติ
ครับ
ขอตันจือลือ
ครับ
คันติดหงษ์สยามมานี่ก็ว่าเป็นธรรมดาพี่น้อง
ครับ
เรารับประกันอยู่เนาะ
ครับ
พอวีเรารับประกันอยู่สามครั้ง
ทับสามเที่ยครับ
ส่วนมากก็จะบ่มีปัญหาละโคมตัว ราคานี่ต่อรองได้บ่น้องเมย์
ต่อรองได้อยู่ครับ
เปิดไป 105,000
ครับ
เอาเบอร์โทรศัพท์นะครับ
082 ครับ
ครับ
189 ครับ
ครับ
4201 ครับ
กับความสูงก็สิไปอีกอยู่ กิ่งกลางมาหาน้องเมย์ได้ โอ้ จื้นหลายพี่น้อง ไปคอกใดก็บ่มีอัตลักษณ์
<laughs>
อัตลักษณ์มีอยู่แต่ว่ามีแต่ขี้ตม
ครับ แต่มันใส่ข้อขาคุณนี่ครับ
กับข้อขาก็ดีอยู่แต่ว่าขี้ตมแล้วบ่เห็น
ขี้ตม พายุเขา
คันสนใจก็กิ่งกลางมาหาน้องเมย์ได้
ครับ
สั่นก็ไว้ส่ำนี้ก่อน พ้อกันคลิปหน้า สวัสดีครับ
ครับ